สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้บุ๋มสิพาอั่นพี่พาน้องทุกคนมาเฮ็ดอั่นเมนูเนาะจ้ะ อั่นส้มบักกอเนาะจ้ะ อั่นมันก็สิมีปลาร้ามีน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้ำนี่น้ำมะขามเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักนาวกับบักขี้แคบุ๋มสิใช้เป็นบักขี้แคน้อยเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ชูรส อันนี้น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วแต่คนมักเด้อ ถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายเด้อจ้ะ อันนี้พริก อันนี้พริกนี่บ่พอบุ๋มดอกเด้อจ้ะ แต่ว่ามันเบิดพอดีก็เลยได้ใช้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิเป็นเส้นบักกอของเราเนาะจ้ะ เส้นบักกอเนาะจ้ะ นี่เครื่องก็มีส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเริ่มตำกันเลยเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเด้อ เรามาเริ่มตำกันเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาตำพร้อมชิมพร้อมเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็บุ๋มก็กราบขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะจ้า ที่มาเม้นที่มากดไลค์ให้บุ๋มๆมาติดตามใหม่มาปักตะไคร้ใหม่ๆก็รอแหน่เด้อจ้า อาจสิใช้เวลาแหน่กว่าที่ไปเยี่ยมบ้านยามบ้านซุผู้ซุคนเนาะจ้ะเนาะ อั่นบุ๋มก็สัญญาเลยจ้าว่าสิไปให้ทุกๆบ้านเนาะจ้า อาจสิช้าแหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดอั่นคิดว่า เอ๊ ปักตะไคร้ไว้แล้ว เม้นไว้แล้วบ่มาตอบหรือว่าบ่หยังนี่ก็รอแหน่เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจหลายๆเด้อจ้า เริ่มกันเลยจ้ะ นี่ก็สิเป็นพริกเนาะจ้ะ พริก พริกลงไป นี่พี่น้องเห็นบ่ บุ๋มสิใส่ชูรสเคียงนี้เนาะจ้ะ พอบ่หลาย แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บส่ำนี้พอตำเลยจ้ะ ตำครกใหญ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ตำพริกเสร็จแล้วนะจ้ะ อั่น แล้วก็ใส่บักขี้แคเนาะ เห็น นี่บักขี้แคน้อยนะจ้ะ แซ่บส้ม บักขี้แคน้อยให้เราบ่ผ่าก็ได้จ้ะ เราอั่นใส่ครกแล้วเราก็เอาสากเนียงๆแล้วมันก็แตกเองเนาะจ้ะเนาะฟุ้งพี่น้องเอ้ยฟุ้ง บักขี้แคฟุ้ง เสร็จแล้วนะจ้ะบุ๋มก็สิใส่น้ำมะขามเนาะจ้ะน้ำมะขาม น้ำมะขามนี่สามช้อนพอเด้อจ้ะสามช้อนโต๊ะเรานี่ล่ะ แล้วก็สิเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะจ้ะ น้ำปลาร้านี่บุ๋มสิใส่สามช้อนนะจ๊ะ สามช้อนโต๊ะไปเลย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาอีกนิดนึง ถ้ากะเรากะปริมาณจากครึ่งช้อนนะจ๊ะน้ำปลา อ๋อ เดี๋ยวมันสิเค็มหลายพี่น้อง แล้วเราก็เหยาะเหยาะให้มันเข้ากันนะจ๊ะให้มันนัวเข้ากันก่อน ชิมรสชาติ อืม ยอดพี่น้องเอ้ย ตอนที่ขาดบ่ได้คือบักนาวของเรานะจ๊ะ บักนาวนี่ปาดลงไปเลยนะจ๊ะ บักนาวนี่เราบ่ตำให้มันแตกก็ได้จ้ะว่าแต่ปาดลงไปให้มันได้รสชาติความหอมเนาะ ปรุงเร่งปรุงเร่งต่อนะจ๊ะเนาะ หน่อยหนึ่ง ก็นี่นางเอกของเรานะจ๊ะเนาะ เส้นบักกอนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลย เอามาคลุกคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ปรุงเร่งปรุงเร่งพี่น้องเอ้ยปรุงเร่ง นี่เข้ากันดีแล้วเราก็ชิมเบิ่งจ้ะว่ารสชาติได้บ่ อืม น้ำปลาอีกนิดน้ำน้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ชิมตามใจคนมักเด้อจ้ะ อั่น แต่ละคนก็มักรสชาติบ่คือกันเนาะ พี่น้องเห็นบ่ อืม ตาแซ่บหลายจ้ะ บัดนี้บุ๋มสิควดให้ฟังเด้อบัดนี้ อืม เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่ง มันสีมัน แซ่บหลายจ้าเดี๋ยวไปล้างครกแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวอั่นไปเบิ่งกันว่าเครื่องเคียงมีหยังแหน่เนาะจ้า อ่าบัดนี้ บุ๋มก็สิพาพี่พาน้องมาชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้าว่า รสชาติที่ตำออกไปเมื่อกี้เป็นรสใดนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง <coughs> โอ๊ย สมัครพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่กากหมูเด้อจ้า แล้วก็สิมี ขนมเส้นเนาะจ้าเนาะแล้วก็สิมีผักของเรา ผักนี่เด้อจ้า ผักกาดขาวแล้วก็ บักแข้งเนาะจ้าเนาะแล้วก็อั่น บ้องหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ บุ๋มต้มเมื่อวานน่ะถุงหนึ่งหั้นเหลือบ่หลายดอกจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อบัดเนี่ย ลงมือแล้วเด้บัดน่ะ ตอนถ่ายอยู่นี่ฝนกำลังรินจ้ะ เนี่ยพอรำคาญนี่พี่น้องเอ้ย กินกับบรรยากาศข้างเล้าคือเก่าล่ะจ้ะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า แซ่บคือเก่า ตอนแรกว่าแม่นบักพริกสิบ่พอพี่น้องเอ้ย เผ็ดอยู่ อืมคำบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม กินได้บรรยากาศหลายพี่น้องเอ้ยฝนกำลังริน อืมแซ่บหลาย เมนูเก่าๆล่ะจ้าแต่ว่าหั้น ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นเนาะ มื้อใดบ่ได้กินตำส้มนี่โอ๊ย ขาดอิหยังไปจักอย่างนี่ล่ะจ้า อืม ขออนุญาตย้ายทางผักก่อน ไก่เลามาวนหลายจ้ะ บ้องหน่อไม้ อืม กรอบจ้ะหวานบ้องหน่อไม้ อืม ไหนก่อนพี่น้องเอ้ยเรานำมาทางผิดแล้ว เห็นบ่มันต้องเห็นจานมะกอปะ อืม กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยส้มบักกอนี่ อืม ซดน้ำก่อน โอ้ย ลองคอพี่น้องเอ้ยซดน้ำลงไป อืม กากหมูจ้ะ อืม อืม มาเด้อจ้าถ้ามื้อใดบ่ทันมีกับข้าวเที่ยง กินนำบุ๋มเด้อ อืม แซ่บ อืม กากหมูก็กรอบแบบพี่น้องเอ้ย คุยส้มบักกอให้คำก่อน อืม แซ่บ อืม อืม น้ำแซ่บจากขนมเส้นพี่น้องเอ้ย ลืมกินบักแข้ง บักแข้งนี่ผักข้างรั้วเลยจ้ะ บ่มีสาร ปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ อืม มีเสียงฮอดฟ้าฮ้องพี่น้องเอย อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม หมู่เจ้าได้ยินเสียงฝนบ่จ้า ฝนตก พอกระเทินน่ะพี่น้องเอย นี่ข้อยให้หัวใจหมู่เจ้าเด้อจ้านี่เลิฟๆเป็นรูปหัวใจเลยพี่น้องเอย มอบกำลังแรงใจให้ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้านี่เลิฟๆเลิฟๆ อืม แซ่บแบบ โอ้ย น้ำก็นัวหลายพี่น้องเอย คำสุดท้ายขนมเส้นนะ อืม ขนมเส้นผ่านไป ก็มากินหน่อไม้ กากหมูคุยส้มบักกอพี่น้อง อืม อืมสดน้ำ กรอบ <coughs> ขออนุญาต <coughs> อืม อืม ใกล้เบิดแล้วพี่น้องเอย คำสุดท้ายกุ้ย จั่งใดบุ๋มก็กราบขอบคุณทุกๆ เอ็ม ซี เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้า ทุกๆกำลังแรงใจมากดไลค์มาเม้นมากดแชร์ให้บุ๋มแล้วจ้า บุ๋มก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ เลิฟๆ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า เข้ามาก็กดไลค์ให้บุ๋มๆแหน่เด้อ สวัสดีจ้า